และขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมบีนะไม่ได้ลงคลิปมานานนะวันนี้จะมา รีวิว seed ต้องห้ามนะครับ ชื่อว่าแป๊บทับ TNT นะครับ จุดแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลย ลืมแป๊บนึงก็ต้องปรับเป็นโหมดอมตะนี่หว่า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมให้ดู seed เครดิตเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมมันเล่นไปเล่นมามันเจอนะ ไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะซื้อทุกจะเหมือนกันหมดนะเดินไป ถอยหลัง มาถึงตรงบล็อกนี้นะลงไปเลย นี่นะ ให้ขุดลงมาแล้วเราก็จะเจอกับฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้คือใน Minecraft นะ มันคือสปาซอมบี้นะครับที่ทุกคนห้ามเล่นใน Minecraft นะครับ ห้ามใช้ซีดนี้เข้ามาเล่นเด็ดขาดนะครับไม่ฉะนั้นคุณจะเจอกับซอมบี้นะครับ แป๊บ แป๊บ มันจะรีบแล้ว ร้อนตอนนี้ ถ้ามีลมเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับนี่ครับ เราทุบเข้าไปฮะเราจะเจอกับสปาซอมบี้ของนี่ไม่แรนดอมนะครับเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันครับแต่ซอมบี้จะแตกต่างกันนะ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะ นี่นะครับคือซีต้องห้ามใน Minecraft นะครับ แล้วกันครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมอุดหนุนเครดิตกันนะครับ
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Yes.